จิตที่กำลังฟุ้งอยู่ด้วยอากุศลธรรมคิดไปในเรื่องกามารมคิดไปในเรื่องพยาบาทคิดไปในเรื่องเกลียดชังวุ่นวายโศกเศร้าอะไรอาวร์อะไรอยู่เนียถ้าคืนกลับมาสู่ลมหายใจทำให้มันเป็นเป็นสิ่งเหล่านั้นอันตรธานไปเหมือนฝุ่นถูกฝนในหน้าแรง ท่านจึงบอกว่ามหาอากาละเมโฐถนะโสอันตรธาเพติบูปะสเมติฝนใหญ่ในสมัยมิใช่การตกลงมายังฝุ่นทุลีละอองนั้นให้สงบอันตรธานไปชั้นใดอาณาบานาสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมสงบปลาน,นีเป็นที่อยู่แห่งความผาสุกแห่งจิต ใจสบายสบายถ้าผู้ใดมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกให้สม่ำเสมอจนมันติดกันเป็นไดชาติททำง่ายๆแต่เราไปคิดเรื่องให้มันยากจะทำให้มันยากให้มันบรรลุเร็วๆแต่อนาปานาสตินี้ถ้าทำไปทำไปมันจะไม่รู้จักอยากจะบรรลุทำอะไรนะ มันจะพอใจไปเรื่อยใครจะเป็นพระอาหารหันต์หมดทั้งโลกเอาะไปเป็นปูก็ไม่อิจฉาดีใจสาธุการความดีความงามบุญญาบรารมีของท่านแต่ตนเองก็ไม่ได้น้อยใจพอใจที่จะทำไปอย่างนี้เพราะมันจะค่อยเย็นไปเย็นไปถ้าทำเป็นประจำจนติดจะรู้สึกเย็นเย็นเย็นในคอบางคนจะเย็นอยู่ในคอ บางคนจะเย็นอยู่ในจมูกถ่านั่งนานๆละเอียดเข้าเย็นขึ้นไปในดั้งจมูกเข้าไปในเส้นประสาทเข้าไปในสมองเย็นตะเสจนะโกเย็นชื่นใจเหมือนได้อาบน้ำแต่ไม่มีใครอาบให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นความคิดอันไม่ดีไม่งามจะอันตรธานทีนี้ท่านจึงมีอีกคำหนึ่งว่า่าเธอทั้งหลาย จะพึงหวังว่ากายของเรานี้จะไม่ลำบากคือถ้าทำถูกแล้วกายที่เคยเจ็บเคยปวดตามแทกตามขาตามหลังตามเอวความกดดันขัดแย้งมันจะคลายตัวของมันมันจะเกิดความรู้สึกว่าไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเพราะกายที่จะลำบาก มันจะส่งให้เกิดปาโมดบันเทิงใจส่งให้เกิดความปราปลื้มเอิบอิ่มในการกระทำนั้นเมื่ออารมณ์เอิบอิ่มในใจพอใจขึ้นกายนี้ก็สงบคือปวดเจ็บปวดหายไปเมื่อกายสงบใจก็เกิดสุขปัสธิส่งให้เกิดสุขเมื่อจิตใจเป็นสุขส่งต่อให้เกิดสมา